ไอ จะจามอ่ะ
โอ้ย
สวัสดีครับ มุมนี้ไม่ดีเลยอ่ะ งงอ่ะ อันนี้งงกว่าอีก มันไม่มีมุมดีๆเลยอะเราลืมหามุมดีๆก่อนไลฟ์อะมึง
ไม่เป็นไร
ก็ชิวๆอยู่แล้วโอ้ยงงมากช่วยด้วย
มุมดีก็คือตรงนู้นไงนั่งเอาหลังเข้านู้นที่ประจำ
ได้อยู่นะ
งง
อ่ะบูม
จะบอกแค่ว่ารัก หมดไปทั้งหัวใจ ได้อยู่ปะ ได้อยู่นะ แต่ว่าจะแพงมาก โอ้ยงงมาก เฮ้ย
อะไรวะ ช่วยด้วยงงมาก
อะไรวะ
ไม่รู้เลยอันนี้งงจัดเลย
อะไรวะฟิลเตอร์อะไรวะเนี่ย
ฮะ
ฟิลเตอร์อะไรเนี่ย
ฟิลเตอร์อะไรดีวะช่วยด้วยฟิลเตอร์อะไรดีโอเคฟิลเตอร์ดี เอาฟิลเตอร์อะไรดีวะ อันนี้ปะ
ไม่รู้ว่าดีเลย
โอ้ย
บงป๋าหรอกวันนี้
งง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 
ทรงผมเหมือนพี่ ครับ
อะไรวะ มือนี้ดิ
อันนึงอ๋อไอ้เหี้ยอ๋อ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 เมื่อยโอ้ยดี อ๋อ โอ้ยไอ้เหี้ย
<laughs> โอ้ยอย่าหยาบอย่าใช้คำหยาบ
โอ้ยขยะสวัสดมา
โอ้ย <laughs> อย่าทำก็กู
ทดลอง
เดี๋ยวคลิปช่องไม่มีนะ
อะไร
เฮ้ยงงมาก
ที่ทำกู
ไปไหน
โอ้ยไม่หรอก เฮ้ยงงโอ้ยระแวงว่ะ ไม่สามารถลุกไปไหนได้เลย โอ้ย
โอ้ย เฮ้ย เอาหลังให้ไหม ไม่เอาติดแบน กลิ่น กล้องมันเบลอ
ก็ทำไมผมดูตลกอ่ะ
จริงเหรอ
เออเขาบอกเหมือนรังนก
จริงปะเนี่ย
ปกติ
โอ้โห
ยื่นยัดหน้าขนาดนี้
ตายสนิทเธอ ตายสนิทเธออีกอะตายสนิท
รอดแล้วกูถือกูรอดอีก
เฮ้ย
ก็
เอ้ยไม่รอด
ฟิลเตอร์อะไรเนี่ยมึงกับฟิลเตอร์ของมึงอะ เฮ้ยอันนี้เหมือนมึงสุดแล้วไอ้หน้ายืด
เฮ้ย ดีเกินอ่ะเดี๋ยว
อันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยเป็นไรอ่ะ
เปิดจมูก
ดูนะขอยืมหน่อย
อะไรนะ
เฮ้ยดอกดอกเฮ้ย
โอ๊ย
ไอ้เว้ง อ๋อสงสัย
กดดิกดดิ เฮ้ยมันกดได้ด้วยเดี๋ยวนี้
อุ้ย
ไม่มึงต้องปล่อยไปเลยเออ
อ๋อโอเค
ไม่ตุ๊กตาหายไปไหนแล้ววะ อ่ะ เอาใหม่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  เอ่อ เที่ยว ต่างประเทศ ตอนเช้า
แล้วคนแถวนี้ที่เขากล่าวมาถามว่าคือไม่ตอบไอ้สัตว์ตอบมาดิ
เออ สิ่งที่ทำหลังจากตื่นนอน กินน้ำก่อน
โอ้ยทำไมไม่เจอคำถามนั้นสักทีวะมันมีคำถามอยู่ที่กูเห็นแบบ
อุ้ย อันเนี้ย อ๋อต้องแต่งแบบไม่ได้เลย
อยาก ไม่รู้ถ้าคำถามไม่ถูกใจกูจะข้ามไป เฮ้ยงงว่าคำถามไม่ถูกใจ
<laughs>
กดหยุดได้ไหมอ่ะอ๋อไม่ได้ โอ้ยมันอะไรกี่คนกี่คนอะอยากเอากี่คนกี่คน
โอ้ยมีแต่อย่างเงี้ย โอ้ยไม่มีไม่มีตีดูคอดีกว่าโกงมาก
อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวหลังล่าสุดว่าอะไรอะไรเนี่ย
มึง
เฮ้ยด่าคนรู้เหรอโอ้ว่า
หมายถึงแบบบูม
อ๋อกลัว อะไรเนี่ยอ่อนอะไรสาระกัน
มึงรออ่ะมึงรออ่ะมึงตั้งใจอ่ะมึงตั้งใจจะคำถามแล้วนะงงมากมันไม่ได้เลยมันไม่มีทางออกว่าจะออกประกาศ เฮ้ยแล้วตุ๊กตาหายไปไหนแล้ว เฮ้ยมึงเอาไปเหรอ
มึงอะไรเล่นอยู่คนเดียว
ทำไมเหลืออัลปาก้า หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ใหม่ไปไหนอ่ะ
จะไปรู้ไหมอ่ะ
เอาไปเหรอ มึงเล่นพระจันทร์ไปยัง
เล่นไปแล้วอย่าเล่นตาม
จริงเหรอ
งงมากถ้ามึงจะทำอย่างนั้น
น้องพระจันทร์สวัสดีครับ
<laughs> เล่นกันแบบนี้เลย
จริงเหรอ
เออไอ้กลวก เอ้ยแล้วฟิลเตอร์ดีๆหายไปไหนโอ้ยเล่นไปแล้ว
น้องดาวสวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วครับ โอ้คนเอกสวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับโบพาทิตครับ โอ้เปิดไฟแม่งทุกอันเลยเพราะไม่ใช่ของกูไอ้สัส
เหมือนกล้วยครับ ผมเป็นดาวครับ
อ้ายผมเป็นซาลาเปาครับ
ส่วนผมเป็นพระอาทิตย์ครับ
แล้วตุ๊กตากู
จะไปรู้ไหมว่า
โอ้ยมันหายไปได้ไงอะเมื่อกี้ยังได้อยู่เลยอะ
อยู่ฝั่งนู้น
ไม่มี
มึงนั่งทับเปล่า
ไม่ใครจะนั่งหน้าตุ๊กตาไม่มีบ้าง
โอ้ยแล้วมึงมีเฮ้ย
เฮ้ยมันไม่มีจริงด้วยมึงมันหายไปตัวเดียวตัวที่กูอยากได้ ตัวอื่นไม่หายเลยอะ
โอ้ย
เมื่อกี้ตอนที่บึงสะบัดอะ
มึงนั่นแหละทำอยู่คนเดียว
ไม่ไงพื้นตรงนั้นปะ
ไม่ใช่ไม่มี ไม่มี โอ้ย
อะไร
มันมีช่างตัดต่อเข้ามาพิมพ์อะไรไร้สาระอะไรก็ไม่รู้
เอาไว้มาพิมพ์อะไรมันพิมพ์ว่าอะไร
ไอ้ช่างตัดต่ออะไรมันมาพิมพ์เนี่ย
พิมพ์ว่าอะไรอะ
ช่างตัด
ไร้สาระอะไรงงมาก โอ้ย
ซ่อนแป้งไปเลย
โอ้ยอย่าเดี๋ยวมันเอาออกไปได้ มันออกไปได้เลย
เฮ้ยไอ้นี่มันโอ้ชะโอ้
โอ้ยนี่ไงไอ้สัส
เอาเธออยู่ตรงเนี้ย
อยู่ที่มึง อยู่ที่มึงข้างล่าง
เธออยู่ตรงนี้
โอ้ยจะได้อยู่ที่
เธออยู่ตรงนี้
อยู่ที่มือมึง
โอ้ยมันไม่มีฟิลเตอร์ไอ้
ไม่อ๋ออยู่ที่มือมึงโอ้ย
เลยแล้วทำไมมันอยู่ตรงนี้ไอ้จีมันไม่ได้กูไม่ได้เอาไป
มึงเอาไปอ่ะ มึงเอาไป อ่ะ
โอ้
หยิบไปอ่ะ
ย กูไม่ได้หยิบไป
มันไม่มีโลก
เฮ้ยทรงผมอะไรอะมึงเนี่ย
เมื่อกี้มันไอ้นี่ไงมันขยับตัว
อันนี้เนี่ยเรียนรอดสุดจริง
โอ้โหเก่ามากช่วยด้วย คือมุมเนี้ยมันไม่รอดนะมึงรู้ เอาพระอาทิตย์ลองครับ
ปากกาเอาปากกา นี่ไงเดินไปช้อปปิ้ง ไอจีชอบไปช้อปปิ้งด้วย
อ่า
ไหนลองถือสิถือช้อปปิ้ง เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไร้สาระ
ชิ
หาย
โอ้ยงงว่า
คนเขาน่าตัดคลิปแล้วก็วุ่นวายกัน
ไหนละไหนเราถืออัลปาก้า
อะไร เราอ่ะ
ถืออัลปาก้าแล้วทำเหมือนที่ปกติที่ชอบพาน้องอัลปาก้าไปเดินเล่นอ่ะ
เออที่มึงไปซักผ้าแล้วมึงถือไปด้วยอ่ะ
ถือยังไงนะ ถืออย่างนี้ไม่ใช่หรอถือเอามือสอดไม่ใช่หรอแล้วก็อย่างเงี้ย ป่ะใช่ไหมเหมือนคุณอยู่ว่าจะถือแล้วแบบ
อ่า
ถืออย่างนั้นหรอ
อ่า
แล้วต้องจุ๊บหัวน้องอัลปาก้าด้วยป่ะ
ใช่ไหมต้องคุยไปด้วยนี่รู้สึก แล้วมันก็คุยด้วยนะ
เอ้ยมันไม่เห็นมั้ง
อ๋อ
ใช่หรอ
เดี๋ยว
แล้วไหนลองหันหลังดิหันหลัง อ๋อมันก็จะเห็นว่าอัลปาก้าก่อนอัลปาก้าอยู่โอ้ยน่ารัก
อ๋อ กอดกอด แต่ลืมเอาฉลากออกนะยังอยู่ที่หัวอยู่เลย
<laughs> อ้าวแล้ว
โอ้ยอย่าดึงน้อง
ไม่แล้วตอนแรกคิดว่ามีแค่อัลปาก้าทำไมมีฉลามด้วย
ปกติกูจะเดินอย่างนี้
แล้วไงต่อ
เดินทางนี้เดินทางนี้
เอ้ยเด็กขายของก่อน
อ่าอันนั้นเหรอโอเค
แต่กางเกงแดงนะ
กูพยายามถ่ายสูงอยู่กูพยายามถ่ายสูงอยู่กูถ่ายสูงอยู่ โอ้ยมีสองตัวเลยอันเนี้ย
มันจะไม่อ๋อเลิศเลิศ เจ็ดสาว
เนี่ยช็อปประจันไหมอ่ะ ซื้อไหมครับมีพระจันทร์ขายครับ
แล้วก็ต้องเก็บใส่อันนี้
โอ้ยเห็นชัดเลยว่าเป็นฉลาม โอ้ยงงมาก
เดินจากตลาดอยู่เดินจากตลาด
อ๋อแล้วก็ต้องมีอีกชิ้นนึงนี่รู้สึก ปุ๊บเราก็กินด้วยกันนะ
จริงแต่เอาจริงๆแยกไม่ออกเลยว่าอันไหนฉลามอันไหนหน้าตา
โอ้ยพุ่งไปหมด มันพุ่งไปหมด
ผมว่าเลิศเลิศอยู่นะ
โอ้ยตัวนี้น่ารัก เอาตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารัก
อันนี้มึง
น่ารักเกินโอ้ย
นี่บู
โอ้ยไหนบึกอ่ะ เดี๋ยวบึก
อะไรที่เป็นนา
ไม่หนาว
อยู่น่ะอ๋อ
อะไรครีม
อาชีพแบบนี้
เฮ้ย
โอ้ยอย่าแกล้งคีมงงแล้ว
ไอ้
เฮ้ย
โอ้ยคีมหมดได้
อาชีพแบบนี้ มันเป็น
คีม
เกียร์มันล้อมึงอ่ะ
มันว่ามึงอ่ะ ต้าว่ามึงอ่ะ ต้ารอมึง
เดินอยู่
โอเคเดินอยู่อ่ะต้องถ่ายแค่นี้อ่ะ
เดินอยู่เดินอยู่เดินอยู่
เออเออ
จะตลาดก่อนนะ
เออเออ
เดิน
เดี๋ยว
พอแล้วมึง
กูปานี่นะ อะไร อะไร อะไรกัน
อะไรวะ
พอแล้วจี้พอแล้วมันกลับมา
โอเคโอเคโอเค
แล้วบอกไอ้สาระไอ้สัสเข้ามาบึงไม่มีสาระ
ไร้สาระกว่ากูอีก
ดักมากูอีก
โอ้ยของกูหายไปไหนแล้วตุ๊กตา
โอ้ยแล้วเอาปากกาไปอยู่ที่กูได้ไงทุกตัวเนี่ย
สวัสดีครับ
ตัวนี้งง โอ้ยเอาปากกากูอย่าทำเอาปากกากู ไปตา ตามมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Q&A ไหมครับ
ใช่ครับ ขอให้เป็นวันที่ดีครับ
ส้มหน้าใสวัยรุ่นชอบครับ มา พานอนดีกว่า
ปึ๊บแล้วก็ปิดคลิปครับ
แล้วก็ตัดเป็น footage ปุ๊บกูตัดเป็น footage ก่อน แล้วมึงร้องเป็นเพลงประกอบ footage นั่นหน่อยดิ อ่ะอะไรก็ได้หนึ่งสอง ร้องเลย ฟุบกลับมาละ
ชาวล็อก
โอเคโอเค โอเคโอเค โอเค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  เชิงเทียนสวยแล้วครับครับผม บ้านเราคุยเอ้ย Q&A มีจริงรออยู่ครับแต่มองไม่เห็นเลยงงมาก จะมากินหมูกระทะอีกเมื่อไหร่ หมูกระทะที่ไหนครับ ไปบ่อยอยู่นะเดี๋ยวก็คงไปอีกครับ ดู The Shipper ยัง รู้ตลอดเลยครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีครับสนุกมากฝากดูด้วยนะครับ The Shipper เธอกับฉันจิ้นนายกลายเป็นคนหัวล้านครับ
ไก่ ที่ไหนเป็นไก่ ที่ไหนจะเป็นไก่
ที่ไหนดู ผมยาวครับตัดไว้เผื่อเสร็จขึ้นครับแต่วันนี้ไม่ได้
ผมยาวยังหาเจอ
ผมเธอยังหาอะไรวะ
โอ้ย
อ๋องงมากเสียด้วย
มือไม่คมเลยวะ
ไม่เหมือนตา ตาที่อยู่ๆเอะอะก็พูดคำคมตลอดเวลา
ใช่กำลังจะบอกน่ารักจัดฮะ ปกตินะ ปกติ
จริง ไม่มีนะ
ใช่ อะไรวะ
Q&A กระดุมหายไปไหนปกตินะครับอันนี้ก็กระดุมทั่วไป มาจุกให้ดูหน่อยไม่เอาครับ ขอดูเล็บหน่อยละครับ หลุดหมดแล้วครับ เซฟเหรอครับเซฟน่ากลับไปหลับครับผม เสื้อบนผ้าม่านคืออะไร ไม่รู้เหมือนกันครับมองตา <laughs> มันสกปรกก็ที่คิดเยอะเหมือนกัน ใครรอสุดในมอกรุงเทพ มันก็มีหลักฐานอยู่
งงมันงงของผมตัวเอง
มันไม่เสร็จอ่ะมันไม่ไปยืดบอกให้ไปยืด อะไร เอาขึ้น เอาสเปรย์ผมตรงอะฉีด เอาสเปรย์ผมตรงฉีด เอาสเปรย์ผมตรงฉีด ได้สเปรย์ผมตรงฉีด
เชี่ย
ไม่ฟังไม่ได้ยิน
เห็นยัง
ได้ยินคลิปปะเนี่ยตาเสียงดังไป มึงก็เปิดดังไปอะไรอ่ะ อุ้ยดีจัง
ทุกคนดูหรือยังครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งครับ
ตาเปิดดังไป
โอ้ยมันไม่เข้าหรอก
โอเคมันไม่ได้ยินหรอก
เดี๋ยวกูเปิดอันนี้ดังๆ
โอเค งงมากผม คือเวลาผมที่มันไม่ได้เสยอะแล้วอยู่ๆมันจะมาเสย มันเป็นไปไม่ได้เลย ปล่อยไปแล้วกัน
Monster
ช่างมัน งงจัดเลย สิวขึ้นจมูก ปล่อยไป โอเคจะเอาอย่างนี้แหละ อย่าปัดค่าคนไม่ได้
มึงใช่ไหม
เออ
เดี๋ยว ซึ่ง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  ใครวางไปก่อนเลย
ฟิลเตอร์นี้ปลอมน้อยกว่าอีก
ฟิน ใช่ไหมครับใช่ครับ เขียวปัดจ้ะ
โอ้ยน่ารักจัดเลยทุกคน หาฟิลเตอร์ก่อน
มีคนขอบประตู โอ้ยเมื่อกี้ก็ดีอยู่แล้วไง
ไม่เอาปลอมไปอันนี้ดีกว่า
โอ้ยมันปลอมอะไรแล้วมีแค่มึงเท่านั้นที่ปลอมบนโลกใบนี้
โอ้ยโง่มาก
เฮ้ย
โอเค อันนี้ได้อยู่
ไม่เห็นได้เลย
มันไม่ปลอมมาก
โอ้ย
มันปรับสีเฉย
นอกจากนิสัยของมึงอะ นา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  ไว้
ห้องใครห้องต้าครับ
ห้องเจ้าจ้า
ห้องเจ้าต้า
ห้องเจ้า
สีผมสีอะไรนะครับไม่รู้เหมือนกันครับต้องถามพี่โดมทำไมครับ
ผมเสียต้องบำรุง
ถ้าผมอยากเป็นแฟนคุณต้องทำยังไงแล้วผมงงมาก โอ้ย
เอาปากกา
ช่วยด้วยตัวแตกเล่นเกมไหม
เอาปากกาเอาปากกาเล่นเกมตัวเดียวเหรอ
ผมเล่นเกมไหม เล่นเกมไหม
แล้วก็จะเล่นยังไง
ก็เดี๋ยวกูก็ออกไลน์ไปแล้วก็ไปเล่นเกม เอาไปเล่นเกมไหม
ไอ้ขอคุยกับเอาปากกาก่อน
โอเค
สวัสดีครับ เดี๋ยวมึงรับบทตัวนี้เลยรับบทตัวนี้ก่อน
เออ
บทตัวนี้
ตัดไม่ได้เสียงร้อง
ตัดเลยตามสบาย
ตามเลยตามสบาย
คนเสียงเต็มเลยนะ
เออบทปกติเลย
จริง สวัสดีครับผมปากกาครับ
สวัสดีครับผมเป็ดอะ ตัวนี้ตัวอะไรวะ
ต้องเป็นเมล็ดแอลมอนด์บินไม่ได้ครับ
ผมเป็นเมล็ดแอลมอนบินได้ครับอะไรวะ สวัสดีครับ
โอ้ย น่ารักไหมครับเรา
อะไรครับ
น่ารักไหมครับเรา
ขอบคุณครับ
ผมเสียต้องบำรุง
ผมรักของต้องเดินจากไอ้เหี้ย โอ้ยคุณสละโอ้ยสละ
อ๋อ
โอ้ยโยมากไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ทำไมไม่น่ารักอ่ะตัวนี้แต่ผมสีเดียวกับขนมันเลยดูดิ สีเดียวกันเลย ฟิน ไปดีกว่ากูว่าเสียงคลิปมันดังไปไปเล่นเกมไปครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ